Front pop แล้วเรา flip สวนนะแผ่นจะหมุนอย่างนี้นะครับที่น้าเตะเนี่ยมันจะง่ายกว่าที่เตะแบบ อย่างนี้นะครับให้เป็นแผ่น flip อย่างเงี้ยมันจะง่ายกว่า กราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวกระดานติดล้อทุกท่าน ผมเอาใหม่แล้วกันกราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมชาวกระดานติดล้อทุกท่านผมDukDuiSKATERครับ แล้ววันนี้ผมจะมาสอนท่า HARDFlip ครับ สำหรับท่า HARDFlip นี้นะครับมีน้องๆหลายๆคนนะครับขอมาเยอะมากนะครับอยากให้น้าสอนท่า HARDFlip นะครับว่ามันเตะยังไงมันเป็นยังไงว่าทำไมถึงเรียกว่า HARDFlip นะครับก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่า HARDFlip ก็คือยาก flip นะฮะ ยากไหมก็ยากนะฮะเพราะชื่อว่า HARDFlip มันก็ต้องยากอยู่แล้วนะฮะไม่มีทางที่จะเตะง่ายนะฮะ ก็สำหรับท่า HARDFlip เนี่ยมันประกอบด้วยท่าอะไรบ้างนะครับที่เราจะสามารถเตะได้นั้นนะครับเราจะต้องมีท่าพวกนี้ก่อนนะฮะ ท่าแรกนะครับ Frontside Pop Shove It นะครับ น้องๆก็ต้องเตะท่า Frontside Pop Shove It ให้ได้ก่อนนะครับ2นะครับน้องๆก็ต้องเตะ Kickflip ให้ได้นะครับ และ HARDFlip ที่นายสอนเนี่ยเป็น HARDFlip สไตล์น้านะครับซึ่งเตะกันมาตั้งแต่ช่วงยุค 90 นะครับช่วงยุคใหม่ๆเนี่ย HARDFlip จะเตะ คือแบบ มาตรฐานเลยคือ front pop แล้วใส่ flip นะครับสำหรับน้าจะเป็นการกดลงนะครับแล้วก็เตะ flip สวนให้มันตั้งขึ้นนะครับ คือ มันก็มีความยากทั้งสองท่าครับมันคือเรียกว่าอะไรมันก็ไม่ง่ายอ่ะคือมันก็ไม่ง่ายแต่วิธีที่น้าเตะเนี่ยมันจะง่ายกว่าที่เตะแบบ อย่างนี้นะครับให้เป็นแผ่น flip อย่างเงี้ยมันจะง่ายกว่านะครับ แต่ HARDFlip แบบตั้งมันก็จะมีความอันตรายนะครับเพราะว่ามันอาจจะแทง ปิกาจูน้องๆได้นะฮะเพราะว่ามันตั้งนะครับก็ระวังกันหน่อยละกัน นะฮะอันนี้เดี๋ยวก็มาดูวิธีการวางเท้าอย่างไรนะฮะให้เตะท่า HARDFlip ได้นะครับ ก็จะ สอนวิธีการวางเท้าทั้งสองแบบนะครับแบบน้ากับแล้วก็แบบ perfect HARDFlip ให้ดูนะครับว่าวางเท้าอย่างไรนะครับ เอาแบบแรกนะครับคือการวางเท้าแบบปกติแบบ normal HARDFlip หรือแบบ perfect HARDFlip ที่โปรหลายท่านเตะกันในปัจจุบันนะครับ เท้าหน้านะครับเราจะวางประมาณนี้นะครับ เพราะเวลาเรา flip เราจะ flip ออกแค่ตรงนี้นะครับคือให้โดนแผ่นน่ะให้สะกิดเดียวให้เกิด คือให้แผ่นน่ะมันเกิดการหมุนเท่านั้นเองนะครับเราจะไม่ได้วางแบบ kickflip แล้วก็ไม่ได้เตะลูดออกไปโดนตรงนี้นะครับเราแค่นี้แล้วก็สะกิดเขาออกนิดเดียวให้โดนช่วงนี้นะฮะเท้าหลังนะครับเท้าหลังเราจะวางแบบนี้ นะครับแบบ front pop นะครับเนี่ยเลยแบบ front pop ทุกคนก็จะวางแบบนี้ front pop คือ pop pop ไปข้างหลังแบบนี้นะครับก็คือ front pop นั่นเองและก็คือเวลา front pop ปุ๊บ เราก็ flip สวนออกไปทางด้านหลังครับเท้าหน้าเนี่ยเวลา flip เนี่ยให้มันเกี่ยวออกไปด้านหลังแบบนี้นะครับ เพื่อที่แผ่นมันจะได้พลิกเกิดอาการหมุนนะครับแล้วเป็น hard flip นะครับอันนี้คือแบบแรกนะครับ แบบของน้านะจะวางแบบนี้นะครับ เท้าหน้านะจะวางใกล้ๆน็อตนะครับส่วนเท้าหลังนะจะวางแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับของน้าจะเป็นการกดป๊อป ลงตรงๆแบบนี้นะครับแล้วแต่ว่ามันจะมี การดันไปด้านหน้าเล็กน้อยแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับส่วนเท้าหน้านะจะวางตรงนี้ นะก็เตะเหมือนกันครับคือ flip ออกตรงนี้เหมือนกันนะครับไม่ได้ลูดออกสุดนี่นะฮะคือ flip ออกตรงนี้เหมือนกัน แล้วก็สะบัดเท้าออกมาด้านหลังเหมือนกันนะครับเพื่อให้เกิดการ พลิกของสเก็ตบอร์ดนะครับมันก็จะได้ท่า hard flip นะครับ สำหรับท่า hard flip นะทุกคนเวลาที่เราเตะแผ่นแล้วนะครับลักษณะแผ่นจะเป็นแบบนี้นะ front pop แล้วเรา flip สวนนะแผ่นจะหมุนอย่างนี้นะครับ เวลาแผ่นพลิกเราจะเห็น ข้างล่างแผ่นก็คือด้านลายแผ่นนะครับแล้วแผ่นจะกลับมา เป็นอย่างนี้นะครับอันนี้คือ hard flip นะครับของน้าเตะแบบนี้นะครับมันจะตั้งกว่ามันก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน นะครับ แล้วแผ่นมันก็จะหมุนกลับมา เป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับ กรณีที่หลายๆคนเตะแล้วแผ่นมันเป็นแบบนี้โป๊ะ ขึ้นมาแบบนี้นะครับเห็นด้านกระดาษทรายแบบนี้นะครับเนี่ยนะครับเตะปุ๊บแล้วเห็นหน้ากระดาษทรายแบบนี้แล้วแผ่นมันหมุนกลับมาแบบนี้ ท่านี้นะครับเรียกว่า muska hard flip นะครับที่หลายๆคนเห็นนะครับ ความแตกต่างของมันก็คือเวลาเราเตะปุ๊บ แผ่นจะไม่พลิกเห็น ลายข้างล่างนะครับแต่ว่า จะเห็นเป็นกระดาษทรายแบบนี้นะครับแล้วหมุนหมุนขึ้นมาแล้วมันจะกลับแบบนี้ พอดีเท้านะครับ ซึ่งเมื่อก่อนนะก็เตะเป็นแบบนี้ก็มีที่ติดแบบนี้ก็มีเพราะว่าเรา flip ไม่โดนนะครับเวลาเตะนะครับก็สังเกตหน่อยละกันนะครับว่าแผ่นเราพลิกหรือเปล่าหรือแผ่นเราไม่พลิกหรือแผ่นเราหมุนเป็นด้านกระดาษทรายแบบนี้นะครับเพราะว่ามันมีชื่อท่าเรียกไม่เหมือนกันนะครับยังไงก็สังเกตดูหน่อยละกัน hard flip นะครับที่ถูกต้องก็คือเตะปุ๊บ กด pop front pop flip สวนแล้วแผ่นจะพลิกเห็นใต้ลายสเก็ตด้านล่างแบบนี้แล้วพลิกกลับมาเป็นด้านนี้นะครับถึงเรียกว่า hard flip นะครับ สำหรับท่า hard flip วันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับสเก็ตบอร์ดจาก Right Style Skate Shop แผ่นนี้นะครับรุ่นทิ่มแทงนะครับทุกคนถ้าใครชอบลายสเก็ตบอร์ดแบบนี้นะครับฟิวๆแบบนี้ก็สามารถไปหาซื้อได้แล้วนะครับที่ร้าน Right Style Skate Shop นะครับนะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับหน้าฝนแบบนี้นะครับฝนตกแบบนี้ทุกวันอาจจะไม่ใช่หน้าฝนนะครับ นี่นะครับถ้าเราไม่ได้เอารถเก๋งไปนะครับเราขี่มอเตอร์ไซค์หรือเราขี่จักรยานไปนะครับก็กระเป๋า Onewey SkateShop นะครับใส่สเก็ตบอร์ดอันนี้นะครับสามารถกันฝนได้นะครับทุกคนก็ใช้ดีนะครับผมก็พกมาประจำนะครับ ยังไงก็หาซื้อได้แล้วที่ Onewey SkateShop นะครับสำหรับกระเป๋าใส่สเก็ตบอร์ดเฟี้ยวๆแบบนี้นะฮะทุกคน อันดับแรกนะครับให้เราเตะสเก็ตบอร์ดนะครับถ้า HARDFlip ให้แผ่นพลิกครบของมันนะครับแล้วใช้เท้าหน้าเท้าเดียวนะครับในการจับสเก็ตบอร์ดก่อนนะครับ ใช้เท้าเดียวจับให้คล่องก่อนนะครับดูโมเมนต์การหมุนของสเก็ตบอร์ดนะครับที่เขาเตะนะครับสเก็ตมันจะไม่กระเด็นไปข้างหลังนะครับมันจะลอดอยู่ใต้หว่างขานะครับที่สำคัญนะครับก็ระวังนิดนึงแล้วกันนะครับเวลาเตะแล้วถ้ามันลอดใต้หว่างขาเนี่ย ถ้าแผ่นมันไม่ครบหรือเรากดป๊อปไม่พอเนี่ยแผ่นมันไม่หมุนมันจะตั้งขึ้นมันอาจจะแทงปีกาจูได้นะครับ เมื่อจับจังหวะได้แล้วนะครับเอาเท้าหน้าจับได้บ่อยๆแผ่นพลิกครบรอบแล้วนะครับตอนนี้เราก็ เหยียบสองเท้าได้เลยนะครับกะจังหวะเอานะครับแล้วก็เหยียบสองเท้าลงไปเลยนะครับ
Flip Left Kickflip Flip Left Kickflip
ครับผมเป็นยังไงกันบ้างสำหรับท่า HARDFlip นะครับที่ทุกคนขอมานะครับก็ลองไปเตะกันดูนะครับอาจจะยากสักเล็กน้อยนะครับ มองไปมาไม่น่าจะยากสักเล็กน้อยนะครับน่าจะยากเลยแหละชื่อก็บอกอยู่ HARDFlip นะฮะ ยังไงก็ลองไปฝึกกันดูแล้วกันยากหน่อยนะครับแต่เท่นะครับแล้วก็ข้อสำคัญนะครับระวังสเก็ตบอร์ดมันจะทิ่มปิกาจูเอานะครับเพราะว่าเตะแบบน้ำมันตั้งนะครับก็ระวังทิ่มแล้วกันนะฮะก็โอเคทุกคนลองไปฝึกกันดูแล้วก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด
ทิมแทง
Subscribe นะครับให้ช่อง DukDuiSKATER ด้วยนะครับลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
Kickflip Left Kickflip ได้แล้ว
เฮ้ยฟิวไม่อาจ
อัดแล้ว